มามาพี่น้องมาเบิ่งขยะในกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ รื้อขยะออกจากกระเป๋า มาเบิ่งว่าสิมีอีหยังแหน่ แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจอรนี่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อ มาทิ้งมารื้อขยะนำกันจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมา <coughs> พาเล่นกระเป๋ารื้อกระเป๋าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี้ไปทำธุระเนาะ ก็เลยแบบว่า หาบัตรหาของในกระเป๋า <laughs> เก็บไว้แล้ว หาบ่พ้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย มัน <laughs> จักแม่นหยัง แม่นหยังแม่นหยังแน่เนาะ กระเป๋ามันใหญ่หลาย เอ้ย กระเป๋ามันใหญ่ กระเป๋าอันนี้เนาะ ก็เลย บัตรอิหยังสารพัดบัตรอิหยังก็ยัดลงไป ยัดลงไปเต็มเบิดเลย ก็เลยหาบ่พ้อ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าทางว่า ถือกระเป๋าใบใหญ่ๆ ที่มีช่องใส่อิหยังหลายๆ ก็ดีอย่างหนึ่ง ก็คือว่า <coughs> เราสามารถพกไปได้เทื่อเดียว สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ แต่แบบว่าถ้าเป็นบางคนที่ก็สามารถเอาโทรศัพท์ใส่ในข้างในนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็สะดวกสบาย ก็คือว่าอยู่ กระเป๋าใบนี้ก็ มันก็บ่แม่นว่าของสิราคาแพงราคาเท่าไหร่ดอกเนาะค่ะเนาะ แค่ 200 บาท ซื้ออยู่เมืองไทย แต่ว่าใส่ก็คุ้มอยู่ คือว่า <laughs> ใส่คุ้ม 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 ใส่อิหยังคือ มันก็มีทั้งหมาน มีทั้งอันนี้เนาะ แต่ที่มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟัง เพราะว่า <laughs> ในการที่อยู่ต่างแดน หรือว่าอยู่อันนี้เนาะ ส่วนหลายก็บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็มีแต่เป็นแบบว่านามบัตร เป็นแบบว่าอันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นพวก AAA นี่ก็เป็นบัตรที่แบบว่าสำหรับรถเนาะ ก็ไปประกันเรื่องรถยนต์เรื่องอิหยังนี่แหละเนาะ ในการขับขี่เขาก็มี ถ้าว่ารถมันมีปัญหาให้อิหยังนี่ก็โทรเอิ้นเขาก็เบิ่งตามบัตรอันนี้ก็ได้โทร เอิ้นโทรอีหยังเนาะ สำหรับ บัตรนี้นะคะ บัตรนี้ก็เป็นบัตรของอัน ร้านขายยาหรือว่าอิหยังเนาะ สำหรับครอบครัวเนาะค่ะเนาะมันเป็นสมาชิก เพราะว่าอยู่ที่นี่ มันมีอีหยังมันก็คล้ายๆกับว่าขึ้นในแนวทางครอบครัวเลย มันก็มีส่วนลดเปอร์เซ็นต์ saving หรืออีหยังนั่นล่ะเขาหลายๆอย่างเนาะบางอย่างก็บ่ค่อยสิจะ สนใจดอกแล้วก็ปิดบัตร พวก ซื้อของคล้ายๆกับบัตรรถของบ้านเฮาทั่วไปนั่นล่ะเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี่ไปหา ไปอันนี้เนาะ ว่าสิใส่อัน บัตรตัวนี้ แต่บังเอิญไปจับบัตรอัน Western Union ให้เขาก็เลยหน้าแตกเนาะเพราะว่ามันสีคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ บัตรตัวนี้ก็เป็นแบบว่า สำหรับ คนที่บ่ได้ทำงานสำหรับคนที่แบบว่า อายุมากแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่คุณยายก็ ยังบ่ถึงได้ใส่ดอก แต่ว่า มันจอยกันกับ จอยกับสามีก็เลยได้ใส่เนาะค่ะเนาะเขาก็เลยเฮ็ดบัตรมาให้ แต่ข้างหลังมันก็สิมีรายละเอียดว่า มันตัว U ตัว U นี่ก็ย่อมาจากว่าอายุยังบ่ทันฮอด65อิหยังประมาณนี้เนาะแต่หน้ามันแก่เกินไป <laughs> เออว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่แบบว่าตัวนี้ ก็ สามารถใส่ควบคู่กันกับอัน เวลาไปหาหมอหรือว่าไป สถานที่ไอราชการหลาย ๆ อย่างเนาะเขาก็สิถามว่าถ้ามีบัตรตัวนี้มันก็สิแบบว่ามีส่วนลดให้ ถ้าไปซื้อยาก็ใส่ควบคู่กันกับตัวนี้มันก็ เคมีส่วนลดมีอีหยังให้เนาะค่ะเนาะ บ่มีอีหยังหลายบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะแต่เพราะว่ามื้อเช้านี่ไป หาซื้อของไปหาเดินเล่นก็เลยจับบัตรแต่ละอย่างเนาะ <laughs> อันนี้ก็บัตรส่วนลดของอันนั้นดอก นะ สีมันก็คล้ายๆกันฟ้าวๆอะนะ เวลาฟ้าวๆไร จับบัตรจับให้ผิดที่ผิดทางนะผิดหม่องเนาะ <laughs> แต่ละที่เขาก็มีบัตรของเขามีอีหยังของเขาอันนั้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นของธนาคาร แต่ว่าเงินบ่มีหรอกพี่น้อง <laughs> นะคะ ตัวนี้ก็เป็นบัตรเก่าของเขาดาว แต่ว่าตัวนี้มันก็เชื่อมต่อกับ AIA เนาะค่ะเนาะ AIA ก็คือตัวที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละสำหรับแบบว่า เมื่อรถยนต์มีปัญหาหรือว่าอีหยังนี่ก็ใส่ควบคู่กันได้นะคะ แต่สีตัวแต่ละตัวแต่ละอันมันก็สีคล้ายๆกัน มันก็เลยทำให้งง มันก็เลย อันนี้ก็คือพวกไปซื้อของร้าน พวกผักพวกอิหยังมาปลูกเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้อเช้านี้ก็เลยไปเคาน์ดาวน์ไปอิหยังนะ ไปใส่บัตร เพราะว่ามันกะ มันกะสีกะคล้ายๆกัน อันนั้นอยู่เด้ ตาฟางเนาะ เฒ่ามาแล้ว คือว่า <laughs> ฟาง มื้อนี้ก็เลยมาฮอดเฮือนแล้วก็เลยได้มานั่งเล่นนั่งอันนี้ก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันศุกร์ก็อยากมีอิหยังแบบสนุกสนานกันเนาะค่ะเนาะ มาเว้าหัวม่วนกัน คิดฮอดคิดถึงพี่ป้าน้าอา บัตรของธนาคารกรุงไทยเมืองไทยก็มีนะคะ แต่ว่าเงินบ่มีแล้ว ใผสนใจอยากได้ <laughs> อยากใส่เงินมาให้ก็ขอบพระคุณเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลาย ก็แค่มาทักทายมาพูดคุยด้วยความคิดฮอดคิดถึง นี่จักอัน บัตรอันนี้ก็จักอันใดเก่าอันใดใหม่ดอก มาได้มาก็มีแต่จับยัด มีแต่จับยัดใส่ จับยัดใส่ ก็เลยบ่รู้ว่า ขนาดอันเดียวกันนี่สองอันเลย ก็เลยบ่รู้ว่าอันใดเบิด อันใดบ่เบิด ก็เลยสิมานั่งเลือก มานั่งเลือกเบิ่งว่ามื้ออันใดมันเบิดอายุ มันอันใดแล้ว เขาให้มาใหม่ มีเวลาก็มีแต่ยัดใส่ยัดใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ ใบขับขี่ของนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ บ่มีอิหยังหลาย ก็มีแต่มาทักทายพูดคุย เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มัน <coughs> มีหยังมาให้มาหาเพื่อน เพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแวะมาทักทายพูดคุย ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ที่เขามาให้มาหา บัดนี้ก็สิเก็บของใส่กระเป๋าไปเลย เก็บใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิเอาตัวใดมันเบิดอายุ มันอันหยังก็สิเก็บออก มันจั่งสิบ่หลาย มันจั่งสิบ่หนัก หนักหลายกระเป๋า หนักคัก หนักมีแต่บัตร มีแต่อิหยัง มันบ่แม่นบัตรเครดิต มันบ่แม่นบัตรอิหยังเด้อ มีแต่บัตรร้านค้า ส่วนลดของร้านค้า ร้านอิหยังเขานั่นเนาะ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังแรงใจ ถ้าไร้สาระก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขออันมา เว้านัวหัวม่วนมาทักทายกันซื่อๆเนาะ มาขอกำลังแรงใจจากพี่ป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ วันศุกร์กับอันส่งบายบายเนาะ ก็มาส่งความสุข เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดงานทั้งวัน ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ บ๊ายบาย